ทุกศาสนา มีคำสอน บอกไว้ทุกตอนให้เป็นคนดี มอบความรัก กับทุกสิ่งที่มี ชีวิตจากการทำดีจะมีแต่สุขใจ ไม่มีหลักคำสอนใด ฝังใจให้ทำร้าย มีแต่ล้อมจิตใจไว้เป็นคนครองธรรม มีรอยยิ้มบอกความงามเมื่อหัวใจไม่มืดดำ ทุกอย่างคิดดีก่อนทำจะนำความสุขเอ่ย ทำนำชีวิต ให้มีความสุข ทำคลายทุกข์ที่หม่นมองใจ ยึดทำคำสอน ที่ถูกต้องไว้ ฝังลงในใจของคน คลองธรรม
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ นี่คือรายการดีมีสาระที่คุยกันถึงเรื่องราวแห่งความเป็นธรรม ไอ้คำว่าธรรมก็คือธรรมะทางด้านจิตใจนะครับ คนครองธรรมครับ พบกับท่านผู้ชมเป็นประจำทุกวันช่องนี้และเวลานี้ครับ วันนี้ผมมานั่งคุยกับผู้ชำนาญการ หลากหลายเรื่องครับคนหนุ่มรุ่นใหม่ ยี่ล้อเฮมมัน เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องของธุรกิจเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องของศาสนาการดำรงชีพที่เป็นตัวอย่างที่ดีแก่สังคม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
เราเขียนหัวข้อเอาไว้คร่าวๆ เน้นไปที่เด็กและเยาวชน ก็คือเรื่องของเยาวชน กับการเรียนรู้ มีความจำเป็นแค่ไหน ในเรื่องของเยาวชน เน้นหรือว่าโฟกัสมาที่มุสลิมครับ
ครับ ครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะ การศึกษาเนี่ยการหาความรู้เนี่ยแหละท่านนบีบอกว่า ให้เราหาศึกษาความรู้ตั้งแต่อยู่ในเปลจนถึงลุงวังท่องศพ ไม่มีระยะเวลาในการหาความรู้ตรงนั้น
คือไม่สายว่างั้นเนอะ
ไม่ซ้ายไม่ซ้าย ในของมุสลิมเราเนี่ยเราเห็นเด็กๆตอนเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเดินถือหนังสือไปมัสยิดเพื่อไปเรียนฟัดดูอิน
ครับ
ในขั้นพื้นฐานนะการเรียน การให้รู้จัก การดำเนินของหลักการของอิสลาม
ครับ
คือ หลักการของอิสลามเนี่ย มัน คือที่แรกมันต้องปฏิญาณตนก่อน
อันดับหนึ่งเลย
นะ อันดับหนึ่งต้องปฏิญาณตนก่อนมีความเชื่อก่อนว่าพระเจ้าคืออัลลอฮ์องเดียว
ไอ้คำว่าปฏิญาณตนน่ะ <coughs> เด็กเรากำหนดอายุมาหรือว่า พ่อเกิดขึ้นมาพ่อแม่เป็นผู้ปฏิญาณ
พ่อแม่เป็นมุสลิมแล้วก็คือเด็กนั้นมันเป็นมุสลิมอยู่ในโดยสายเลือดอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
ครับ
ซึ่งเด็กผู้นั้นจำเป็นต้องปฏิญาณตนมา
คือต้องมีเรียนรู้ต้องให้รู้หลักอะกีดะห์หลักในความเชื่อก่อน
ครูต้องสอน
ครูต้องสอน
ก็เลยต้องพายเปล่าไปโรงเรียนในวันหยุดวันเสาร์หรือวันอาทิตย์
ใช่ ในวันเดียววัน ใช่
นั่นคือหลักการเบื้องต้น
หลักการ เบื้องต้นในการใช้ชีวิตในการ เรียนรู้ในเรื่องของศาสนา
ครับ
ครับ หนึ่งมันต้องเราต้องปฏิญาณตนก่อนว่าเรานี่มีพระเจ้าองค์เดียวไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลเลาะห์องค์เดียว
ครับ
สองมัน เราต้องดำรงถึงละหมาดละหมาดเนี่ยคือเป็นการเข้าเฝ้าพระเจ้า คือต้องทุกอย่างต้อง มีพระเจ้าองค์เดียวก็คือต้องละหมาดในหลักของอิสลามนะ
ครับ
สองมันต้องมีถือศีลอดในเดือนรอมฎอนที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่กี่วันมาเนี่ยเราก็ได้ถือศีลอดกัน29 วันนะปีนี้29 วันนะของเราในฐานะที่เราถือวันที่3เนี่ยวันนั้นนะ
ครับ
ถึงกับเพราะว่า ถือศีลอดแล้วก็คือหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือซะกาต ซะกาตนี้เรามีเงินพอที่จะปีหนึ่ง เนี่ยเงินเก็บเราพอที่จะออกไปช่วยเหลือซะกาตนี้ก็ไปช่วยเหลือคนที่ว่าลำบากนะ คนที่ลำบากพวกไปจำพวกนี้แหละ เราต้องเลี้ยงดูเขาในสังคมแต่มุสลิมเดี๋ยวระนัก เสมอว่าในการอยู่รวมกันเนี่ย ต้องมีเงินส่วนนี้ไปช่วยเหลือคนที่ว่าลำบาก คนที่ยากจนนะเข้ากัน
ถ้าเราหาไม้เบียร์ เราเอาอย่างอื่นไปให้ได้ไหม
ถ้าเราไม่มีเบี้ยการอย่างอื่นเนี่ยมันเป็นการซอดกอฮ์ผมว่านะ
อืมอืม
เพราะว่าในตามในรูปแบบมันนี่คือต้องมีเงินก้อนพอที่ตามจำนวน
อ๋อ เท่ากับซะกาต
เท่ากับซะกาตเดี๋ยวว่า
ครับ
ประมาณ 2.5 นะแสนนี่ประมาณ
อืม
2.5 เนี่ยแต่ว่าไม่ผิดนะ
อืม สองเบอร์นา หรือว่าสองพันนาก็ไม่รู้
2,500 ใช่
ที่นั่น
คือถึงถ้าว่าเป็นส่วนอื่นเนี่ยว่าเรา
อืม
ไม่ถึง ไอ้กำหนดตรงนี้นะ
อืม
เราให้โดยการซอดกอ คือเราหาอยู่
อ๋อ
ดีอะไรก็คือมีอะไรก็ซอดกอให้มันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วแหละเราก็ได้ช่วยเหลือเพื่อนฝูงไอ้คนอยู่ใกล้เคียงนี่คือเราสามารถช่วยเหลือกันได้
เป็นสิ่งที่ดี ครับ
ครับได้อีกนั้นนึงก็ซะกัตแล้วก็ คือเรามีความพร้อมกับต้องไปฮัจญ์ นี่เป็นลงกฎอิสลามนี่5 ประการนี่
อ่าอ่า
คือตายนี่ซึ่ง การที่ไปฮัจญีเนี่ยคือเรามีความพร้อมในด้านจิตใจในด้านทรัพย์สินอะไรเนี่ย คือครั้งหนึ่งในชีวิต
ไม่ใช่ ว่าทุกเบอร์เลยเอาเบี้ยนั้นไปมักกะ
มัน ไม่ได้มันผิดตั้งแต่ตอนแล้ว
อืมอืมอืม
มันไม่เบี้ยทุกเบอร์หรือว่าเบี้ยแต่ว่านั่นคือ เราไปหาพระเจ้าจริงๆนี่
อืมอืม
ในการคำสั่งของพระเจ้าเนี่ยเราต้องทำฝืออะไรมีเงินบริสุทธิ์ที่ว่าเรา คือ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะ เราต้องไปทำมัด
อืม ไอ้คำว่าเงินบริสุทธิ์ นี่สำคัญ
ใช่
ถ้าเกิดขยายความเอาเงินบริสุทธิ์ก็คือเงินที่หามาได้
หามาได้โดยสุจริต
สุจริต
ลูกให้ก็ผมว่าไม่เผื่อเราเหมือนกับครอบครัวให้ลูกทำงานมาได้เอามาไปมากะ
อืม
คือคน ว่ามันคิดที่นึงว่ามัน บางคนเนี่ย
อืม
เราตอนที่ว่าสมัยที่ว่าเรา ลุงอะไรงานนะ
อืมอืม
เงินนี่ถามว่าเราพอในจำนวนที่ ไปฮัจญ์ได้ไหม บางทีเรามีเงินเหลือนะมีเงินมาก
อืม
แต่ว่าเราไม่ได้ไปเพราะว่า
อืม
เราไม่เปิดหัวใจให้เราตอนนั้น คือการไปฮัจญ์เนี่ยคือเป็นการ เป็นแค่ของพระเจ้านะ
อืม
คือมันเป็นแค่ของพระเจ้า ไม่ว่าคุณนี่มีเงินเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านแต่ว่าถ้าเราไม่ตักเดว่าให้คุณไป คุณไม่สามารถที่ไปได้
อืม
แต่ว่าบางคนเราว่าเนี่ยคนนี้หาเช้ากินค่ำไม่รู้ว่า มันนี่นั่นมาแต่เราชี้ว่ามึงเป็นแค่กู ไปได้ไม่ไหวเป็น ไม่กูประทักบันเบื่อ
อืม
ไปได้
ครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีแหละ
ไอ้ตรงนี้คือมัน สิ่งดี
เออถือว่าเป็นสิ่งดีแหละในเรื่องของการปฏิบัติตัวของเยาวชน
ครับ
ยี่บ่าว แนะนำในเรื่องของการปฏิบัติตัว ของเยาวชนที่ว่า ต้องเรียนรู้ เด็กแล้วเยาวชนต้องทำตัวพันปลือ
คือ ถ้าว่าตามในว่าตามบทไอ้นี่เลยนะคือมึง
อืม
เรายึดมั่น ในอัลกุรอานที่อัลเลาะห์ทรงประทานเป็นคัมภีร์มาให้เป็นวะฮีมาให้เรานะ
อืม
คือหนึ่งมันอัลกุรอานสองแบบอย่างของท่านนบี
อืม
มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย คือเราถ้าว่าเราลงตามแบบอย่างตรงนั้นได้ตามหลักคำสอนในอิสลามเราไม่มีความโลภไม่มีความ อิจฉาริษยานี่คือเราอยู่กัน คือพ่อเพียงเราอยู่ไม่ใช่พ่อคำว่าพ่อเพียงนี่คือ หัวใจของเราเนี่ยมันเป็นหลักอยู่
อืม
เราไม่ไปอิจฉาเพื่อนเราไม่ต้องแข่งขันกับเพื่อน
อืม
คือเราทำพอบาลิกีทุกอย่างแต่ว่าได้มา โลกก็ต้องตะวะกันกับอัลเลาะห์
อืม
เพราะว่าทุกคนไม่รู้ว่าลิกีของคนนี้เท่าใดคนนี้เท่าใดคนนี้เท่าใด บางคนจะไปแข่งว่ากูว่าด้วยว่ามึงด้วย
อืม
มันอยู่ที่อัลเลาะห์อัลเลาะห์ไม่ให้นี่ไม่ว่าสิ่งไหนก็ไม่ให้ไม่ได้ไม่ว่าเกียรติหรือเกียรติยศหรือว่าอะไรทุกอย่างนี่
อืม
อยู่ที่อัลเลาะห์อย่างเดียว
อืม
คือ ถ้าว่าเรา มีหัวใจที่ว่าเชื่อมั่นตรงนั้นนั้น ผมว่าการดำรงชีวิตมันคงจะไม่ยาก
อืม
นะ
นอกจากโรงเรียนแต่ว่าเด็กเดียวต้องพายป้าไปวันเสาร์วันอาทิตย์นั้น เยาวชนน่ะสามารถศึกษาหาความรู้ได้ที่ไหนอีกมั่ง
คือมัน ถามว่าความรู้เนี่ย แม้แต่ เราเดินออกไปตรงไหนก็คือความรู้ต่างนั้นประสบการณ์หรือว่าการอะไรการเรียนรู้นี่ ทุกอย่างบนตรงนี้คือมันประสบการณ์มันการเรียนรู้อยู่โดยธรรมชาติของมันแล้วเลยนะ
อืม
ไม่ไหวไม่ถึงกับไปตรงเรียนบางทีเราใช้ความ คู่ผักหลักจำว่าบางทีไอ้ตรงนี้เฮ้ยเขาทำแบบนี้เว้ยบางทีเราไม่มีความรู้ที่เฮ้ยนาเขาจะทำแบบนี้ คือการที่ ความรู้นี่คือมันจะไปของมันโดยบางสิ่งบางอย่างเลยนะ
อืม
ไม่ต้องไปบางสิ่งบางอย่างนั้นคือ ไม่ได้อยู่ในบทเรียนเดี๋ยวเราเรียนมาตรงที่เราเรียนไม่พอแต่ว่าเรามา เนี่ยมาประสบการณ์ก็ข้างนอกเนี่ย แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ใน ต้องให้อยู่ ในขั้นรองของศาสนานะอย่าไปออกนอกลู่นอกทางนะอันนี้มันไม่ได้
อืม ซึ่งรู้อยู่แล้วใช่ไหม
เลย
ว่าตรงไหนผิดตรงไหนถูก
ใช่
โดยเฉพาะเยาวชนบางคนนี่เด็กหรือว่าเยาวชนนะ อาจจะไม่รู้ ยกตัวอย่าง ในการใช้สื่อ Facebook LINE ยี่ล้อมีข้อแนะนำ เยาวชนเรื่องนี้พันปรือมั้ง
คือไอ้เรื่อง Facebook เรื่องไลน์เรื่องไอ้พันนี้นะ
อืมอืม
คือ เนี่ยเพราะว่ามันแรงเลยมันเป็นดาบสองคมอยู่นะเราจะหาวิชาความรู้ได้ไหม ในโทรศัพท์มือถือเราเนี่ย
อืม
คือมีมากมีทุกแขนงอะไรนะ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ว่าอยู่สิ่งที่ลามกหรือว่าสิ่งที่ นี่ก็มันเยอะแล้วแต่เราอีก มาเลือกจ่ายอยู่ตรงไหน เพราะว่าเปิดไปใน Facebook อันไหนนะในโทรศัพท์เนี่ย มันจะย้ายได้มันจะขึ้นมาได้เป็นเราจะเอา
อืม
ตรงนั้นหรือว่าใจของเราเราจะเอา ตรงไหนดีเพราะว่ามันยังตั้งแต่ของมาเสียตั้งของแต่ของดีตั้งของไม่ดีมันอยู่ผลอยู่
อืม
คือสิ่งที่เราปล่อยให้ลูกหลานเราอยู่ตามลำพังในการที่ว่าบางทีเราไม่ได้ดูแลนะ
ครับ
อาจจะไป ดูในเรื่องที่สิ่งที่ไม่เหมาะสมนะทุกอย่างนะคือบางทีก็ไปด้วยความรุนแรงอะไรได้อย่าง
อืมอืม ครับ
แต่เราต้องช่วยกันในเรื่องนี้นะ
อืม
เพราะว่าผมอยากจะปล่อยให้ลูกอยู่ลำพังคนเดียวโดยที่มันแหล่ได้ก็ไม่รู้ อันนั้น
อืม
มันก็ลำบากเหมือนกันนะลำบาก
ศาสนาในเมืองไทยมีหลายศาสนา ในเรื่องเล่าวที่กำลังจะพูดต่อไปนี้ก็คือเรื่องของ การทำตัว ของ เยาวชนแต่ละศาสนา เดินทางไปทางเดียวกันมา
ก็ผมว่าถ้าว่าทุกคน มีศาสนาอยู่ในแต่ละเพราะว่าศาสนาทุกศาสนาเนี่ยเหมือนกับ
อืม
มุสลิมเราเนี่ย ถามว่า คัมภีร์ ตั้งแต่ตั้งที่คัมภีร์เลยนะมี ตั้งแต่สมัยนบี มูซาคือมีอินญีลมีเตารอด มี กุรอาน
อืม
มันตั้ง ไล่เล่มแต่ว่าจะ
ไทยพุทธมีไตรปิฎก
ใช่
ไทยมุสลิม
ท่านมุสลิมก็
อัลกุรอาน
ส่วนกุรอานใช่ ของคนพุทธก็อะไรแต่ไอ
ไตรปิฎก
ของคนพุทธก็แต่บีดอก
ของคริสต์
เป็นในคัมภีร์ของเขา
ของคริสต์อะไรนะ
ของคริสต์นั่นแหละคือทุกคนในศาสนานั่นแหละเขามีจะสอนให้
อืม เดินทางไปทางเดียวกัน
ทุกคนเดินทางไปทางเดียวกัน
คือทางแห่งความดี
ใช่
ยับอีโรมากเลยบังเบาเสื้อลาย การเรียนรู้ในเรื่องของศาสนาของเยาวชน จุดมุ่งหมายก็คือไปในทางดีใช่ไหม
ใช่
ที่นั้นไอการที่ว่า เยาวชนบางคน ที่ว่าไปไม่ถึงอ่ะ ก็คือเล่นกันง่ายๆว่าไปไม่ถึงจุด ยินล้อมีข้อแนะนำเยาวชนคนกลุ่มนี้พันปรือมั่ง
คือ เราคิดว่าบางคนไปไม่ถึงจุดแต่ว่า โดยไม่มีความ ไม่ได้เรียนรู้ในเรื่องศาสนาไม่ว่าศาสนาไหนเนี่ยนะ
ครับ
คือง่ายๆว่า สุเราก็ไม่เข้ามัสยิดก็ไม่เข้า เลยแต่น้ำมันนั่นเลย
โบสถ์กับเรา
โบสถ์ก็ไม่ <laughs> แต่ว่าเราว่า
บทคริสก็ไม่
กับ คือมันทุกอย่างมันอยู่ที่ ก็เราว่าเลยถ้าเราเปลี่ยนตัวเราเปลี่ยนหัวใจของเรา
อืม
คือเราทำความดีนี่ในลักษณะเดียวว่าเราเนี้ยว่าเรา คือเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวของเราเอง
อืม
มันพยายามเปลี่ยนแปลง ที่แนะนำว่านั้นต้องคือทุกคนมีความรู้นี่ ไอ้ช่วงนี้ดีสิ่งนี้ไม่ดี
อืม
สิ่งนี้ผิดสิ่งนี้โทษ สิ่งนี้ ทำลายสุขภาพเราสิ่งนี้ให้
อืม
สุขภาพเราดีเราเลือกเอาได้
อืม
คือถ้าว่า เขาเปลี่ยนความคิดหรือว่าเปลี่ยนปรับตัวไหมก็ว่าถ้าว่ามีการปรับตัวนี่มันจะ
อืม
ไปในทางที่ถูกต้องอะไร
อืม
อันนี้เราไปจับมือว่ามึงมาทำความดีถ้าหัวใจเขาไม่มานี่ถึงว่าไปพันเบื่อเขาไม่มา
อืม
ไม่ใช่ว่าเราไปบอกว่า ต้องไปนั่นไปนั่นถ้าว่าเขาไม่คิดไปปรับตัวของเขานี่ คือมันยากนะผมว่านะ
อ๋อ
เพราะว่าในอัน เราก็บอกกันเลยว่าสู้เจ้าต้อง เปลี่ยนสู้เจ้าทุกคน ต้องมีความ เปลี่ยนแปลงในตัวสู้เจ้าก่อนรู้ทำความดีรู้ทำอะไร
อืม
มันจะลักษณะ
เรื่อง ถือบวช ถือศีลอดอันตะเล่นกันง่ายๆ29 วันที่ผ่อนมา ซึ่งแน่นอนเลยครับบางคนอาจจะเข้าใจถูก บางคนอาจจะเข้าใจผิดไอ้คำว่าเข้าใจถูก กับเข้าใจผิดนี่มันต่างกัน คำถามก็คือ คุณประโยชน์ ของการถือศีลอด ต่อร่างกายต่อจิตใจอะ ยี่ล้อมองว่าพันปลือมั่งเรื่องนี้
เรื่องนี้มันเป็น ถ้าแบบถือศีลอดเนี่ย มันอยู่ในลักษณะ หนึ่งมันหัวใจของเรานี่มีความเชื่อ ในพระเจ้าสิ่งที่พระเจ้าสั่งนี่
อืม ครับ
สิ่งที่พระเจ้า สั่ง เรามีความเชื่อ เราต้องศรัทธาพอเราศรัทธานี่หัวใจเราเต็มแล้ว
อืม
จึงถามว่าบวชนี่ คือเราไม่ให้ ไม่ทำโทษหลังอะไรนะไม่ให้เกิดร่างกายให้ไม่ให้เกิดอันตรายต่อร่างกายเด็ดขาด
อืม
เพราะว่าหนึ่งมันเรามีความศรัทธาในพระเจ้าพระเจ้าไม่มีการ ทำลาย ไม่ให้ร่างกายเรา ใช่ไหม
อืม
สุขภาพไม่ดีไม่ใช่
อืม
คือในระยะเวลา12 เดือนเดี๋ยวเราปีนึงนะ
ปีนึงอ่ะ
คือ พระเจ้าสั่งใน เดือนเดียวนี่เดี๋ยวว่าเราต้องไม่ใช่ไม่ให้กินนะ
อืม
กินได้ก่อนพระอาทิตย์ขึ้น นะ ไปแก้ได้ตอนเดือพระอาทิตย์ตกดินในระยะกี่ชั่วโมงตรงนั้นก็
อืม
ถ้าว่าถามว่า ทรมานไหม
อืม
ไม่ใช่ยกตัวอย่างว่า ผมล้านเนี่ยแรงบอกว่ายังล้านเลยนะ
อืม
เด็กอนุบาลหนึ่งเอาเด็กอนุบาลหนึ่งเด็กป.1หัดให้ล้านบวช
อืม
เอาวันนี้ถึงหม้อก่อนวันนี้สักตี 12 ตี
อ๋อ อ๋ออ๋อ
12ก็กิน
อ๋อ
ต่อเช้า สักบ่ายสอง
อ๋อ
อีกวันหนึ่ง คือกำลังใจในการคือเราต้องพูดด้วยความให้เด็กมันเชื่อก่อนว่ามีพระเจ้าอัลลอฮ์ ทุกอย่างเป็นอัลลอฮ์เป็นคนกำหนดไอ้หมด
อืม
มีอัลลอฮ์สั่งไว้ ถามว่าเด็กในป.1นั้นมันติดวาญิบไหมมันไม่ติดวาญิบแต่ว่าต้องหัดไหมต้องหัด
อืมอืมอืม
นี่ไปแล้วว่า ล้านนะ มันก็บวชได้นะเด็กป.1นี่6 ม. 6 ม.เต็มมาแหละ ไอ้ที่ว่าบวชตี12แตกมั่งไอ้นู่นมั่งก็ไม่ว่าแหละแต่ว่าคือ6 วันเดี๋ยวว่าบวชได้นี่ผมอ่านทำดีละมา
อืม
แล้วอีกล้านก็อีกคนนึงตั้งแต่ป.2 ป.3นี่ คือ ขอบ30 ม.เหมือนกับผู้ใหญ่
อืม
ถามว่าเด็กอยู่ทรมานไหมมันไม่ใช่สิ่งที่ว่าอยู่ทรมานเลย
อืม
มันเกิดประโยชน์ในตัวของเราในการครับบอกวงการแพทย์เขาก็ยอมรับอยู่แล้ว
อืม
ในการถือศีลอดนี่คือเป็นอะไรที่ว่า ดีต่อสุขภาพมากๆนะ ก็ผมคิดว่าอันนี้
อืม
สิ่งที่ว่าพระเจ้าสร้างมา ลงมาให้นี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์แหละ
เออ
ตรงนี้นะ
ไอเด็กที่ว่าถูกฝึกมาปานนี้ก็แน่นอน ในความหมายก็คือพออายุมันถึงวัยถึงอะไรของมันก็คือมันเต็มตัวในความเป็นมุสลิมใช่ไหม
ใช่ ครับใช่
อืม
เพราะว่ามันต้องมีความที่ว่าเราก็ต้องปลูกฝัง
อืม
ในตั้งแต่เอียดๆนี่แหละคือมันอยู่ที่ว่าแต่ละครอบครัวนั้นนะทุกคนอยากให้ลูกหลานได้เป็นคนดีเป็นอยู่ในแนวทางที่เที่ยงตรงกันนะ
อืมอืม
ก็เริ่มหัดนะบอกว่าเราก็ นี่ก็หัดหลุนล้านเราก็ ตรงอยู่แบบนี้นะตรงนี้พิษนะตรงนี้โทษนะ
เออเนาะ
ตรงนี้
คือมันก็ได้เรียนรู้ไปในตัว
ละหมาด มันก็ได้เรียนรู้ใน
จากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสาม
ส่วน จะ
เริ่มมาจากในครอบครัว
เดิมนะจากในครอบครัวก็ใช่
แล้วค่อยขยายตัวไป
เดิมจาก
ในเมือง
ครับในเมือง
ในชุมชนในประเทศ
และการไปอยู่ในใช่
หลักการในการสร้างเยาวชน หลักการในการสร้างเยาวชนให้เป็นคนดีของชาติ โฟกัสมาที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เหตุการณ์อะไรต่างๆในพื้นที่ สามารถช่วยแก้ไขได้ไหม
คือ ถามว่า คือในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่
อืม
คือการเรียนรู้ในเรื่องของศาสนาเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันมากว่าแถวบ้านแถวตาขึ้นมาบ้านเรานะเพราะว่าไม่ว่า
อืม
เป็นเรื่อง ศาสนาเรื่องศาสนาเนี่ยคือ ตัวคู่ตัวไรที่ว่านั้นๆต้องไปจบมาจากส่วนมากจะสามจังหวัด
อืม
มาเป็นตัวมัมมาเป็นนั่น ผมว่าความรู้
คือรักษาความดีเอาไว้แล้วใช่ไหม
ใช่
ถ้าพูดถึงใช่ไหม
ใช่ใช่
เป็นผู้ได้รักษาความดีเป็นผู้ได้รักษาความสงบอยู่แล้ว
โดย ใช่เพราะ
เพราะว่าคำว่าอิสลามคือความสงบ
อิสลามนี่คือความสันติ
อืม
คือความสันติ คือความสันติอยู่แหละ
ข้อแนะนำ ข้อแนะนำ สำหรับ เรื่องของเหตุการณ์น่ะ ยี่ล้อมีข้อแนะนำปันผือมังจะให้ เกิดความรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้น
ผมก็คิดว่าทุกคนคือให้อภัยซึ่งกันและกัน
ครับ
ไม่มีหัวใจที่ว่า อีไปโกรธเกลียดอะไรเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนี่ มัน บางสิ่งบางอย่างนี่บางทีเราคิดไป
ครับ
เราคิดว่าพันนั้นเราคิดว่าพันนี้
อืม
ถึงถ้าว่าทุกคนจะ ให้โอกาสกัน ช่วยเหลือกันนะให้อภัยกันแล้วมารวมไม้รวมมือกันเพราะว่าการเป็นอยู่ของคนไม่ว่าไทยพุทธไทยมุสลิมแต่ว่าอยู่มาก่อนๆเนี่ยเขาอยู่กันแบบพี่แบบน้อง
ครับ อยู่แบบกอดคอ
แบบก่อนก็ไม่ว่าเป็นไทยพุทธมุสลิมคือเขา
อืม
โดยแต่ว่าลำพังเขาอยู่กันแบบเป็นพี่เป็นน้องบางแห่งเนี่ยผมเคยไป
ครับ
คือพี่น้องแขกพี่น้องมุสลิมกันเวลาถ้าว่าคนไทยเสียคนแขกก็ไปหุ้งข้าวให้เพราะว่าพี่น้องมุสลิมมันมีอะพวกเพื่อนฝูงมุสลิมนี่เขามาห้านเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
บางคนก็ไปเที่ยวทำกับข้าวให้ มุสลิมมา คือมันมีการเกื้อกูลกันอย่างไรก็ไม่รู้
คือศาสนาไม่มีส่วนที่จะทำให้เรา
ไม่มีส่วนเนี่ย ให้เราต้องแยกกันไม่ใช่
ต้องแยก อืม
ปัจจัยมันเลยตรงนั้นผมคิดว่านะ
ครับ
ผมว่าไม่ใช่
เรื่องสำคัญก็คือเรื่องของ รักชาติ รักแผ่นดิน
ครับ
รักศาสนา เรื่องนี้มีข้อแนะนำพันปลือ
ครับการในฐานะที่ว่าเราเป็น แผ่นดินเกิดของเราเนี่ยนะ
ครับ
ถึงว่ามีเป็นศาสนาพุทธไทยคริสต์มุสลิมแต่ก็ทุกศาสนาที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย เราก็ถือว่าทุกคนจะเป็นพี่น้องกัน
ครับ
นะเพราะว่า เราก็มาแล้วว่าทุกคนมาจากนบีอาดัม คนอันเราที่สร้างอันบิยาดัมมันก็แต่งทุกคนเนี่ยคือ พี่น้องกันหมดนั่นแหละแต่ว่าในหลักความเชื่อ
อืม
แต่สมัยนู้นก็คือมันก็แตกมาโดยที่ว่า มันไม่มี ในยุคนึงมันไม่มีผู้นำไม่มีศาสดาไม่มีท่าน มาแนะนำมาไอ้นบีมันห่างไป
ครับ
เลยบางคนก็ไปกราบไหว้ ไอ้เห็นไอ้นู่ก็น่าไปกราบไหว้ปั้นรบนี่ คือ ทุกคนนั้น ไม่ว่าชาติทุกศาสนาเลยนะเขาสอนให้เป็นคนดี
อืม
ทุกศาสนาก็คือเราพี่น้องกันเรามีอะไรเราไม่ได้รังเกียจอะไรกันเพื่อนเรามีไม้คนพุทธมีคน
อืม
คริสต์มี ทุกศาสนาคือเรามีกันหมดเราไม่ได้เรื่องแยก
ครับ
เพราะว่าเราอยู่กันในสังคมตรงนี้นะในประเทศของเรานี่คือความรักชาติ
อืม ครับ
คือพระมหากษัตริย์นี่เราเทิดทูนไว้อยู่แล้วในฐานะที่เราเป็นประสงค์นิกร ของแผ่นดินนี้นะ
อืม
เราต้องอยู่ตามหลักของกฎหมาย
ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือความรู้สึกที่ได้คุยกันในเรื่องของ ความเป็นมุสลิมกับการดำเนินชีวิตวันนี้ขอบคุณ ยี่ล้อมากๆที่มาให้ความรู้กับน้องๆเยาวชน รายการของเรา หมดเวลาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ลาไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ครับ